สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้คลิปนี้พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอกำลังจะไปส่งรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Ranger Standard Cab นะคะ เป็นตัวตอนเดียวของ ฟอร์ด นั่นเองค่ะ คลิปที่แล้วไอลงรีวิวไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับตัวรถสเปครถนะคะสำหรับคันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ คอกแล้วก็แหนบนะคะ เดี๋ยวไอพาชมค่ะว่าติดตั้งมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะสายบรรทุกไม่ควรพลาดเลยนะคะ และรุ่นนี้กำลังจะเป็นที่นิยมสุดๆเลยนะคะ สายบรรทุกสายพ่อค้าแม่ค้าออกไปค้าขายเลยแม้แต่สายงานที่เป็นโลจิสติกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรติดต่อสอบถามโปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลยค่ะ 098-1152665 นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องไอด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ